ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลานะก็เป็นวันศุกร์เนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเป็นคู่บราซิลนะเป็นบอลเช้ามืดนะเป็นคู่ระหว่างเกมิโอเจอกับฟลาเมงโกนะคู่นี้ทางฟลาเมงโกทีมเยือนมาต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกรองไปทางเจ้าบ้านครูไซโลนะ ผลออกมาก็ยังเป็นทางฟลาเมงโกทีมเยือนชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะก็ยังเก็บสถิติที่ไม่แพ้ ครูไซโลต่อไปนะสำหรับทางฟลาเมงโกก็เสียไปนะสำหรับเมื่อคืนบอลบราซิลสองคืนนะคืนวันพุธคืนวันพฤหัสได้คู่เสียคู่ก็ เจ้าเจ้าถัวถัวกันไปนะอ่ะมาถึงฟุตบอลของเราในวันนี้บ้างนะช่วงสุดสัปดาห์นี้บอลลีกกลับมาแล้วนะหลังจากหยุดทีมชาติไปสัปดาห์กว่าๆเนาะวันนี้เลือกเป็นคู่จากทางเยอรมันนะฟุตบอลบุนเดสลีกานะเป็นคู่ระหว่างดอร์ทมุนด์เจอกับแวเดอร์เบรเมนนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คนะเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างดอร์ทมุนด์เจอกับเบรเมนวันนี้เล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์นะสนามซิกดูนาพาร์คนะเยลโล่วอลนะบ้านของดอร์ทมุนด์นะอุณหภูมิ สิบสาม องศาแล้วก็ดูเหมือนจะมีฝนโปรยปลายลงมาด้วยนะมาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ หก แมตช์หลังสุดที่เจอกันมาเป็นทางดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่านะดอร์ทมุนด์ชนะไป สี่ ครั้งแล้วก็แวเดอร์เบรเมนชนะไป สอง ครั้งนะสองนัดหลังสุดนี่ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะดอร์ทมุนด์ไปเยือนแวเดอร์เบรเมนนี่ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์แล้ววันก่อนหน้านั้นแวเดอร์เบรเมนมาเยือนดอร์ทมุนด์ชนะไป สาม ประตูต่อสอง แต่ก่อนหน้านั้นนี่ดอร์ทมุนด์เข้าเบรกชนะมายาวๆเลย สาม แมตช์ติดเนาะ สี่หนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์ ดูทาง Head to Head นี่ทางดอร์ทมุนด์ยังเหนือกว่าแวเดอร์เบรเมนค่อนข้างเยอะนะ หก แมตช์หลังสุดนี้ชนะไปถึง สี่ นะแล้วก็ทางแวเดอร์เบรเมนชนะไป สอง มาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้มีทีมที่เซอร์ไพรส์หลายทีมเลยนะในช่วงหัวตารางเนาะหัวตารางนี่จ่าฝูงตอนนี้เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะแข่งไป เจ็ด นัดมี สิบเก้า คะแนนยังไม่แพ้ใครเลยแข่งไป เจ็ด นี่ชนะถึง หก แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะอันดับ สอง นี่แปลกใจนิดนึงนะเป็นสตุตการ์ดนะฤดูกาลที่แล้วนี่กระเสือกกระสนหนีตกชั้นนะฤดูกาลนี้เปิดฤดูกาลมาโอ้โหแจ่มเลยนะชนะไป หก แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงส่วนอันดับ สาม ก็เป็นพี่เสือคนเดิมนะมี สิบเจ็ด แต้มนะก็ตามจ่าฝูงอยู่ สอง แต้มอันดับ สี่ คือดอร์ทมุนด์ของเราใน ที่เป็นเจ้าบ้านในวันนี้เนาะแข่งไป เจ็ด นัดยังไม่แพ้ใครนะชนะ ห้า แล้วก็เสมอ สอง ส่วนทางแวร์เดอร์เบรเมนอยู่อันดับที่ สิบสี่ เลยนะแข่งไป เจ็ด นัดเหมือนกันมี หก แต้มเท่านั้นเองนะชนะ สอง แล้วก็แพ้ไปถึง ห้า นะไม่ค่อยดีนะสำหรับแวร์เดอร์เบรเมนส่วนดอร์ทมุนด์ก็ยังอยู่ในมาตรฐานนะฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครนะชนะ ห้า เสมอ สอง เท่ากับบาเยิร์นมิวนิกเลยแต่มีเลเวอร์เนี่ยชนะไปถึง หก นะแล้วก็สตุตการ์ดชนะไป หก เลยนะก็ สอง ทีมนี้ก็อยู่ที่ หนึ่ง ที่ สอง นะบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ก็อยู่ที่ สาม กับที่ สี่ฮอฟเฟนไฮก็มาดีเหมือนกันนะอยู่ที่ ห้า ที่ตกตกไปก็มี อาร์ บี ไลซิกนะแต่ก็มันยังไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะ อาร์ บี ไลซิกนี่ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แต่ที่ตกไปก็คือยูนิโอนเบอร์ลินนะเป็นม้ามืดของฤดูกาลที่แล้วจนได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฤดูกาลนี้สตาร์ท ฤดูกาลไม่สวยนะ เจ็ด นัดแพ้ไปถึง ห้า แล้วนะแล้วก็ชนะ สอง นะสำหรับยูนิโอนเบอร์ลิน ตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่ สี่ แล้วก็แวร์เดอร์เบรเมนอยู่ที่ สิบสี่ นะค่อนข้างห่างกันเลย มาดูฟอร์มล่าสุดกันหน่อย ฟอร์มล่าสุดของดอร์ทมุนด์ถือว่าแจ่มเลยนะ หก แมตช์หลังสุดนี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะ นัดล่าสุดเพิ่งกดยูนิโอนเบอร์ลินมา สี่ ประตูต่อ สอง ก่อนหน้านั้นเสมอกับ เอซีมิลาน ศูนย์ศูนย์ นะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามหนึ่ง ชนะวอล์ฟสบวก หนึ่งศูนย์ แพ้เปเช่ สองศูนย์ แล้วก็มีชนะไฟบวก สี่หนึ่ง นะ แพ้นัดเดียวก็คือในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะวันนั้นไปเยือนเปเช่เนาะส่วนทางแวร์เดอร์เบรเมนหกแมตช์หลังสุดนี่ไม่ค่อยดีนะชนะ สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ นะไม่มีเสมอเลย สอง นัดหลังสุดนี้แพ้นะแพ้สกอร์เยอะด้วยนะแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ สามสอง แล้วก็แพ้ดาร์มสตัด สี่สอง นะชนะนี่ต้องย้อนกลับไปนู่นประมาณปลายเดือนกันยานะก็ชนะทางโคโลนไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สอง นัดหลังสุดนี่แพ้ทั้ง สอง นัดนะสำหรับทีมเยือนแวร์เดอร์เบรเมนส่วนดอร์ทมุนด์นี่ สี่ นัดหลังสุดนี่ชนะไป สาม แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะ มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อยดอร์ทมุนด์เวลาเล่นในบ้านก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมนะไม่แพ้ใครใน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง นะส่วนแวร์เดอร์เบรเมนนี่ตัวเลขไม่ค่อยดีเลยเวลาออกไปเยือนนะ สี่ นัดหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะแพ้ใน เดเอฟเบโพคาว หนึ่ง นัดแพ้ในทางบุนเดสลีกาสาม นัดนะ สี่ นัดนี่โดนไปกี่ลูกเนี่ย สิบสอง ลูกนะเฉลี่ยนัดละ สาม ลูกเลยออกบ้านไม่ดีจริงๆสำหรับแวร์เดอร์เบรเมนในช่วงต้นฤดูกาลนี้เนาะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันดอร์ทมุนด์สิบ เกมยิงได้ ยี่สิบสอง เสีย สิบเอ็ด นะส่วนแวร์เดอร์เบรเมนแปด เกมยิงได้ สิบสี่ เสีย ยี่สิบ ยิงอาจจะเยอะหน่อย ยิงอาจจะดูเหมือนเยอะนะสำหรับแวร์เดอร์เบรเมนนะค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตูต่อนัดเลยแต่ว่ามาดูที่ประตูเสียนี่โอ้โหเยอะจริงๆนะ สองจุดห้า ประตูต่อนัดนี่ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่พอนะสำหรับแวร์เดอร์เบรเมนนะเกมรับนี่หลวมมากๆเลยส่วนดอร์ทมุนด์ก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังพอดูดีอยู่นะค่าเฉลี่ยในเกมรุกนี่ สองจุดสอง ประตูนะแล้วก็เกมรับ หนึ่งจุดหนึ่ง ประตูก็ยังไม่ดีที่สุดอะแต่ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับทีมใหญ่อย่างดอร์ทมุนด์แต่แวร์เดอร์เบรเมนนี่เกมรับนี่แย่จริงๆนะเสียถึง สองจุดห้า ประตูต่อนัดนี่ถือว่าเยอะเลยนะมาดูอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์จะมีลงสนามไม่ได้ตัวหนึ่งนะมีดูรันวิลนะเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะแล้วก็มีโทมัสมูนิเยแล้วก็โมเร่นี่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่ตัวจริงทั้งหมดนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดทัพนะสำหรับดอร์ทมุนด์ส่วนทางทีมเยือนตัวเจ็บเยอะเลยนะเอ้าไอตัวนี้มาอีกแล้วนะครับนาบี้เกอิต้านะย้ายเจ็บจากลิเวอร์พูลนะย้ายไปเจ็บ ออกจากโรงพยาบาลที่ลิเวอร์พูลก็มาอยู่โรงพยาบาลที่เบรเมนนะทางนาบีเกอิต้านะก็ไม่รู้ซื้อมาทำไมนะสำหรับตัวนี้นะซื้อมาก็มาเจ็บอีกแล้วนะยังไม่ทันได้เล่นเลยนะนาบีเกต้าเจ็บลงสนามไม่ได้แล้วก็มีนิคลาสสตาร์กแล้วก็อามอสไปเปอร์นะแล้วก็มีจารี่แพปเลนกานะลงสนามไม่ได้สี่ตัวนะเนื่องจากอาการบาดเจ็บแล้วก็เฟลิกอีกูยังไม่แน่ใจนะแล้วก็เฟรเดลก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็ตัวเจ็บเยอะกว่าสี่ตัวเลยนะก็เป็นตัวจริงน่าจะสักสองตัวแหละนะสำหรับตัวของทางแวเดอร์เบรเมนที่เจ็บไปอ่ะเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกันเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะไม่ค่อยเห็นนะแผนนี้นะโกเป็นโกเบลนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นทีมชาติเยอรมันทั้งคู่นะชาลอตเตอร์แบ็กกับซูเล่ทางฝั่งซ้ายเป็นบัสเซนเบียนี่นะทางฝั่งขวาเป็นไลเออร์ซันตัวรับใช้เอมเรชานนะตัวลุกสามตัวเป็นอเดยิมี่ยูเลนบันแล้วก็มาโกร้อยกับตันทีมข้างหน้าเป็นสองตัวหน้าเป้าเลยนะเป็นเอแลกับดอนเยนมาเล่นนะใส่เกมลุกถึงห้าตัวเลยสำหรับดอร์ทมุนด์ก็กะมาถล่มเลยล่ะนะส่วนทางฝั่งแวเดอร์เบเมนทีมเยือน สาม ห้า สอง นะโกเป็นเซตเตอร์เลอร์นะเซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นฟรีเดล เวลโควิดแล้วก็จุงนะตรงกลางสามตัวเป็นชมิดสเตทแล้วก็ไลเนน ทางฝั่งซ้ายเป็นดาแมนทางฝั่งขวาเป็นไวเซอร์นะหน้าคู่เป็น ดักส์กับบอเล่นะก็ สี่ หนึ่ง สาม สอง เจอกับ สาม ห้า สอง นะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกครึ่งควบสี่เลยนะก็สูงทั้งราคาสูงทั้งสกอร์สูงต่ำเลยนะเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะราคาอาจจะดูสูงมากไปหน่อยนะระดับลูกครึ่งควบสองนี่ต้องยิงสามลูกถึงจะได้กินเต็มนะแต่คิดว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะมีสองนะเนื่องจากเกมรับของทางแวเดอร์เบเมนไม่ดีจริงๆนะออกไปเยือนสี่นัดหลังสุดนี่แพ้หลุดลุ่ยเลยนะค่าเฉลี่ยนี่โดนนัดละประมาณสามลูกสี่ลูกเลยและค่าเฉลี่ยรวมๆเนี่ยนัดละ สองจุดห้า ประตูวันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะและดอร์ทมุนด์เวลาเล่นในบ้านนี่ครบเครื่องเลยนะเกมรุกโดยเฉพาะทาง ดอนเย็นมาเล่นนี่กำลังฮอตเลยและอีกอย่างคือดอร์ทมุนด์นี่ใส่ตัวรุกมาห้าตัวเลยนะทั้งหน้าคู่นะมาเล่นเฮนแลนะแล้วก็มีมาโก้ร้อยจูเลียนบันอเดยิมี่อีกก็ใส่เต็มลุกเต็มที่อ่ะวันนี้สำหรับดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านด้วยเยลโล่วอลด้วยวันนี้สองลูกผมว่าน่าจะทะลุนะวันนี้ลูกครึ่งน่าจะได้กินนะไปลุ้นมุมสองลูกดีกว่านะตอนนี้สู้กันไม่ได้นะเบรเมนนี่อยู่ท้ายของตารางแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ดีออกนอกบ้านทีไรโดนสามโดนสี่ตลอดนะวันนี้ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านผมว่าน่าจะ ไล่ยำเบเมนได้นะ ใจเย็นๆนะ บทไปบทมาไหลไปไหลมาครึ่งแรกครึ่งหลัง ผมว่าน่าจะถึง สาม นะ ตามค่าเฉลี่ยด้วยแล้วก็ฟอร์มของเบเมนที่ออกไปเยือนไม่ดีนะ เกมรุกของดอร์ทมุนด์ก็ยังคมเหมือนเดิมนะ วันนี้ดอร์ทมุนด์มาต่อค่อนข้างแพงเลย ลูกครึ่งควบสอง แต่ผมก็ให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะ ไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ มีตัว แอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะ ผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ